เอ็กมานี่มา อ่ากวาดขี้เหงื่อช่วยข้านี่ หาเร็วเร็วเร็ว มา หาเอาขนมมาเดินทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะไปทางโน้น <laughs> เออนั่งลงเออสวยสวย กวาดขี้เหงื่อช่วยข้าไป ที่ข้าวยังกินอ่ะงานไม่ทำทำได้ไง ฮะ อาหารเขาซื้อมาให้ถุงเป็นสี่สิบห้าสิบนะ ใช่ไหม ต้องช่วยเพื่อนทำงานมั้งนะลูกนะ ช่วยห้องแล้วกันเนาะอ๋อมันมีงานคือห้องเนาะ โอ้ลืมนึกไปว่า งานเขาคือร้องเนาะ ห้องเมียวเมียวยังไงเนาะลูกเนาะ นั่นคืองานแหละเนาะ โอ้เข้าใจเข้าใจ <laughs> เข้าใจว่างานเองคือร้อง อ่าเห็นไหม ปลูกไว้ก็ได้ร่มเงา แต่เราต้องขยันกวาด แลกกัน ปลูกไว้ก็ได้ร่มเงาครับท่านนายกน่าเห็นไหม ปลูกไว้ก็ได้ร่มเงานะแต่เราต้องขยันกวาดใบมันนะแลกกันนั่นนะเพิ่นก็ให้ร่มเงาเหรอ เออนี่บ่มีมันมาได้นะนี่
ตัดบท
อ๋อตัดหมดนี่ร้อนเลยนะนี่ หลังคานี่ก็ร้อนนะ
ครับใช่
มันเย็นคนละอย่างเนาะ อันนี้มันเย็นธรรมชาติอ่าเนี่ย เนี่ยผมเอาแบบธรรมชาตินะ เอาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์เพิ่นว่า คนเราต้องอยู่กับธรรมชาติเพิ่นว่า อ๋อมันเย็นธรรมชาติ แม่น แล้วบ่ต้องเสี่ยงเงินเห็นไหม อ่าบ่ต้องเสี่ยงเงินอยู่กับธรรมชาติเนี่ย โอ้ละถ้าเอาร่มนี้แปลงเป็นเงินเสี่ยงหลายเงินนะนี่ หลายหมื่นก็แล้วกันล่ะนี่แต่นี่ไม่ต้องเสี่ยงสักหมื่น แค่ขยันปลูกขยันกวาดใบก็โอเคละ เนี่ยเพิ่นยังได้กินลูกอีกต่างหาก อ่าเนี่ย โชคอนันต์นะครับ ปลูกไว้ได้โชคเพิ่นว่าโชคอนันต์ เป็นไม้มงคลนะ ได้ร่มได้เงาได้ผล คนกินได้นกกินดี ทุกสรรพสัตว์อยู่ด้วยกันพึ่งกันร่มเย็นเพิ่นว่า อ่าอยู่กับธรรมชาติดี ท่านนายกเพิ่นยังว่าเลยอยู่กับธรรมชาติลูกหลานเอ้ยเพิ่นว่า